สวัสดีครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมกำลังมองหาเหยื่อปลอมสักตัวหนึ่งไว้ตกปลาวันนี้กบซุปตาขอแนะนำเหยื่อปลอมทั้ง2รุ่นนี้ครับผมนี่รุ่นนี้เป็นรุ่น Image แล้วก็รุ่น Quality นะครับ2รุ่นนี้มีขนาดเท่ากันนะครับ 3.5 เซนเท่านั้นน้ำหนักอยู่ที่ 6 กรัมใบหลิว2ใบใบหนึ่งจะเป็นใบมงกุฎครับอีกใบหนึ่งจะเป็นใบดัดครับเมื่อ2ใบนี้ผสมผสานมันจะเข้ากันอย่างลงตัวครับคือดีดน้ำแล้วก็ทำให้เกิดฟองเดี๋ยวเราจะทดสอบ action ให้กับคุณผู้ชมได้ดูก่อนนะครับนะสำหรับกบซุปตารุ่น Quality นะครับ ดูนะครับ อย่ายึกนะครับ น้ำหนักดีตีไกลครับดู action โดนๆครับ ใช้งานง่ายมากครับ ตีไป แล้วก็จะยกคันก็ได้จะไม่ยกคันก็ได้ เดี๋ยวดูรุ่น Image นะครับ ซูมครับ เห็น action ไหมครับคุณผู้ชมครับ ดีดน้ำกำลังดีนะครับใบเคาะกันทำให้เกิดฟองครับ option ครบๆนะครับจุกกันปากฉีกก็มีนะครับใบหลิวก็มีให้กันถึง2ใบนะครับแถมมีลายเซ็นของกบซุปตาไว้ด้วยนะครับที่ด้านใต้ท้องตัวเบ็ด 1O ของ SNS นะครับรองรับสัตว์ใหญ่ได้สบายไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนใหญ่ๆปลาชะโดยักษ์ๆก็รองรับได้สบายสีสันมีให้เลือกทั้งหมด5สีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองตองสีดำสีม่วงสีส้มรวมไปถึงสีเขียวเหยื่อตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำลำคลองรวมไปถึงหมายข้างทางหมายนาน้ำท่วมหมายท้องร่องและที่สำคัญนะครับใช้งานง่ายมากโดยเฉพาะมือใหม่ที่กำลังเริ่มต้นจะตกปลาแบบตีเหยื่อปลอมนะครับทั้ง2รุ่นนี้ ราคาเท่ากันครับตัวละ75 บาทเพียงเท่านั้นเองนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับสามารถหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านท่านได้แล้ววันนี้หรือสั่งซื้อทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Lazada หรือ Shopee ทุกวันนี้เขาก็มีเก็บเงินปลายทางแล้วนะครับยังไงก็ขอฝากคุณผู้ชมนะครับอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนกบซุปตาด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงมารับชมการทดสอบกบซุปตาทั้ง2รุ่นนี้แล้วกันนะครับ ผู้ชมแม่งสู้เลย แม่งสู้ แม่งสู้เดี๋ยวไปก่อน โอ้โหใหญ่มาก โอ้โหคุณผู้ชมเบลอเทอเลย โอ้โห คุณผู้ชม ใหญ่มาก นี่ครับโอ้โห ยักษ์เลยอะ โอ้โห ผมไม่คิดว่าตัวมันจะใหญ่ขนาดนี้นะซูมให้คุณผู้ชมได้เห็นหน่อย นี่ครับมันกัดอิมเมจสีส้มครับ เต็มเต็มเลย ด้วยใบที่ผสมผสานนะถึง2ใบนะครับทั้งเคาะ นะแล้วก็ทำให้เกิดฟองนะครับ นี่จึงเร่งเร้าแล้วก็ดึงดูดให้ปลาเข้ามาชาร์จเหยื่อได้เร็วกว่าปกตินะคุณผู้ชมดูเป้งๆเลยครับ และที่สำคัญนะฮะกบซุปตาร์ตัวนี้ราคาเพียงตัวละ75 บาทเท่านั้นเอง นี่โอ้โหตัวนี้ถ้าได้ไปนี่คุ้มเลยเห็นไหม นะนี่เรามี ปุ่มการฉีก นะครับ ทำให้ ปากไม่ฉีกขาดง่ายเห็นไหม ซูมให้คุณผู้ชมดูซูมมาเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมนี่นี่นี่ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับ กบซุปตาร์รุ่นอิมเมจสวยถูกทนเดี๋ยวไงผมขอถ่ายรูปก่อนครับใหญ่แป้งเลยคุณผู้ชม
นี่ครับทำหมายนาครับ มีตะคัดอยู่ข้างหน้าด้วย เดี๋ยวเราลองดูครับอิมเมจตีข้ามตะคัดไปนู่นเลย มีปลาจิบ แต่มันจิบข้ามตะคัดเลย เดี๋ยวลองตีช่องนี้ดีกว่า โดนครับ หันมาช่องนี้โดนเลยครับ เดี๋ยวผมเอา gripper แป๊บนึงครับนี่ใสสวยเลยหันมาตีช่องนี้ ตอนแรกผมตีอยู่ทางนี้นะครับทางช่องทางเนี้ย ไม่มีอาการครับพอหันมาตีช่องเนี้ย ไล่กวดมาดูดปุ๊บเลยครับ นี่ฮะ กับปลาช่อนนานะครับใสสวยเลย กัดอิมเมจสีม่วง2ใบหลิวนี่ครับใบหลิวก็ เป็น2ใบเคาะกันนะครับทำให้เกิดฟองแล้วก็เสียงเล็กน้อยนะให้ทำให้ปลาเข้าชาร์จเหยื่อได้ง่ายขึ้นนะครับ อีกใบหนึ่งก็เป็นรูปมงกุฎแล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นทรงดัดดีดน้ำนะครับทำให้เกิดมีฟองนะเคาะกัน นี่ครับใช้งานได้ทุกสภาพหมายครับ อันนี้ก็น้ำหนักค่อนข้างตีไกลครับน้ำหนักก็อยู่ประมาณ6กรัมครับตีไกลมาก แล้วก็ตัวเบ็ดค่อนข้างแข็งและคมนะฮะ รองรับจะสัตว์ใหญ่ได้สบาย ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับสำหรับกบซุปตา ตัวนี้ก็รุ่น Image ครับสวยถูกทน ฝากไว้ผลงานไว้ด้วยครับ Image ราคาเพียง75 บาทครับผมฝากไว้ด้วยครับสุดยอดครับ
คุณผู้ชม แบบเทพเลย สวยงามสวยงามไหมตัวนี้
ครับ
ใจขอ gripper หน่อย โอ้ย นี่ คุณผู้ชม ปั๊บเขาให้ กัดคุณภาพสีส้มครับ เห็นไหม นะคุณผู้ชม นี่รถกำลังมาพอดีเลย นี่ฮะ เต็มเต็ม กัดคุณภาพสีส้มครับ นี่ ไงเต็มเต็มเลย นี่โอ้โห เต็มปากเต็มคำเต็มคอฮะ ฝากไปด้วยแล้วกันนะสำหรับคุณภาพ นี่นะถูกและดีต้องคุณภาพเท่านั้นตัวละ75 บาทคุณผู้ชม
หมายโค้งครับ นี่ฮะกบซุปตาร์คอลิตี้ ไม้เดียวเฮ้ยสามไม้ พูดผิดครับ พูดผิดครับบอกว่าไม้เดียว ตีไป3ไม้นะครับแต่ว่าผมตีไปทางนู้น2ไม้ พอตีข้างตะลิ่งตรงเนี้ย กัดปุ๊บเลยครับ เดี๋ยวใช้ gripper กัน นี่ฮะ นี่ครับใสสวยเลยครับตัวเบลอเลย ใส่เป็นโลเลยครับ นี่กัดสีเขียวครับ เป็นกบยางหนังกลับนะครับใบหลิว2ใบหลิวนะครับ ใบหลิวก็จะเป็นรูปหัวกะโหลกใบหนึ่งนะฮะ อีกใบนึงก็จะเป็นทรงหยักนะฮะ เคาะกันเกิดฟองทำให้ปลาเข้าชาร์จเหยื่อได้ง่ายขึ้นนะฮะ ใช้งานได้ทุกสภาพหมาย นี่ครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับกบซุปตา ถูกและดีต้องคุณภาพเท่านั้นครับฝากไว้ด้วยครับสุดยอดมากครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน ใสสวยเลย